สวัสดีพี่เพื่อนน้อง ที่ชื่นชอบในดนตรีไทยนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำนะครับ ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการ ตั้งสายขิมนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันนะครับ Thai tuner นะครับของ นะครับ จากงานวิจัยเรื่อง ความถี่เสียงดนตรีไทยนะครับ โดย พระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ ได้มีการต่อยอดพัฒนาเป็น แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เทียบเสียงเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีพื้นบ้านครั้งแรกในโลก โดย ศูนย์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ อุปกรณ์ที่เราจะเทียบเสียงกันนะครับ ก็มี เจ้าตัวนี้นะครับ ค้อนนะครับ นะหรือตัวเทียบเสียงตัวนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่ขันนะครับนะ เป็นอุปกรณ์นะครับ นี่งัดแงะ มีหมดครับนะ ตรงนี้นะครับเป็นเหลี่ยม นะ ตรงนี้ใช้เป็นที่ตอก นะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากแอปนะครับที่เราเปิดเข้าไป ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน ที่ผมบอกนะครับ Thai tuner นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะเลือกนะครับ เครื่องดนตรีประเภทขิมก็คือเป็นประเภทตีนะครับ ในนี้ก็จะมีอะไรเนี่ยเครื่องดนตรีไทยสี่ภาคนะครับ มีทั้งดีดสีตีเป่า แล้วก็ร้องนะครับ เราเลือกนี่ครับขิมเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับ เข้าไปครับ แล้วเราไปเลือก ขิมนะฮะ นะตัวซอนนะครับ คงไม่ตรงนะครับคงไม่ตรง แต่เราจะยึดหลัก เขาเรียกว่าช่องที่หนึ่งนะครับ นะช่องที่หนึ่ง เราก็ฟังเสียงดูว่ามันเป็นยังไง เป็นเสียงแบบนี้นะครับ เมื่อได้เสียงแบบนี้ เราก็ ลองเทียบกันเลยครับ เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าควรเทียบ ตรงไหนก่อนนะครับเราก็สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จะเป็น ช่องขวานะครับด้านล่างสุดเห็นไหมฮะ แล้วก็เริ่มจากตัวโน้ตซอนแต่จริงๆนะครับตรงนี้จะเขียนว่าลานะครับ ก็จะมีการลดหลั่นเสียงกันเล็กน้อยนะครับนะ จากซอนนะครับให้จำไว้ว่า ตรงนี้เป็นช่องที่หนึ่งแล้วก็เป็นช่องแรกข้างล่างสุดนะครับตรงนี้อาจจะไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับนะตรงนี้ นะเป็นช่องนี้ครับ หรือใช้วิธีนะตรงนี้ซอนอันนี้ก็ต้องเป็นลาอย่างนี้เป็นต้นฮะอันนี้เป็นลาอันนี้ต้องเป็นตัวที อย่างนี้เป็นต้นนะครับววิธีสังเกตนะครับนะ ก็ให้ตรงช่องนะครับคราวนี้ลองมาเทียบเสียงกันดูนะครับ ถ้า คนที่ ตั้งเทียบเสียงใหม่ๆเนี่ยนะครับ เราจะทำการแบบนี้นะฮะ ลูดลูดสายครับลูดสายครับ เราจะเทียบเสียงไหนก่อนนะครับ ก็นำ เจ้าค้อนตัวนี้นะฮะ ลองก่อนเลยฮะเส้นบนฮะเส้นบน นะครับ ถ้าเป็นเส้นบนแบบนี้นะครับเราก็ มันต้องลูบดูก่อนนะฮะ รูปแบบเนี้ย รูปสายเพื่อไม่ให้หลงนะครับบางคน มือใหม่เนี่ยหลงนะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม้ครับสำหรับ เขี่ยครับ ฟังดูเสียงเป็นไงฮะ ถ้ายัง ไม่แน่ใจก็เทียบฟังเสียง นะครับกดนี่เสียงมันจะออก แบบนี้นะครับเสียงจะออกมาแบบนี้นะครับ เราก็จำเสียงไว้มันต่ำหรือมันสูงเกินไปนะครับ ไปสูงครับนะ เราก็ ทำการ ลดหลั่นเสียงลงมานะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่าง ค่อนข้างที่จะตรงแล้วฮะ แบบนี้ครับหนึ่งแปดเจ็ดนะครับมาตรฐาน ตั้งไว้ มาตรฐานตั้งไว้หนึ่ง หนึ่งแปดแปดนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ หนึ่งแปดแปดนะครับเมื่อขึ้น ดีดนะครับ เมื่อเราเขี่ย แบบนี้นะครับก็จะขึ้น สีเขียวขึ้นมานะครับเสียงมันก็จะใกล้เคียง ต้องเอาไปใกล้ๆนะครับ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับมาตรฐานตั้งไว้เขาตั้งไว้ที่หนึ่งแปดแปด ก็ได้อยู่นะครับนะ ถ้าจะให้ขึ้นไปนั้นก็ต้อง หมุนให้ตึงก็คือบิดไปทางขวานะครับ บิดไปทางขวาเล็กนิดเดียวนะครับ เจ้าตัวนี้บิดมากไม่ได้นะครับ นิดเดียวนะครับ เก้าสิบแล้วเลยนะครับนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบละนั่นก็คือเลยเลยแล้วก็ ขยับนิดเดียวนะครับขยับนิดเดียว ร้อยแปดเจ็ด ร้อยแปดเจ็ดอยู่ฮะ บางครั้งต้องฟังหางเสียงนะครับ ร้อยแปดเก้าไปแล้วนะครับ ขยับนิดเดียวเองนะฮะ ร้อยแปดแปดครับเอาละแค่นี้นะฮะ ร้อยแปดแปดนะครับ จุดเท่าไหร่นั้นไม่เป็นไรครับอันนี้ ร้อยแปดแปดจุดสอง นะครับ อันนี้ ร้อยแปดแปด จุดมาตรฐานที่ตั้งไว้คือ ร้อยแปดแปดจุดเก้า นะครับความถี่เสียงนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนสายครับ เรามาเปลี่ยนสายนะครับ มาช่องนี้นะครับ เส้นกลางนะครับโน้ตตัวโน้ตเหมือนเดิมนะครับ ขิมจะประกอบไปด้วยสาม สามสายนะครับ เราก็เขี่ยเส้นกลาง ที่สำคัญอย่าลืมย้าย ค้อนตัวนี้นะครับ นะ ถ้าเปลี่ยนสายนะครับ ปรับเสียงลงครับ ได้นะฮะ ร้อยแปดเจ็ดครับมาตรฐานอยู่ที่ ร้อยแปดแปดจุดเก้า ครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ฟังจากหางเสียงเอานะครับ ต่อไปเส้นล่างครับยังอยู่โน้ตตัวเดิมนะครับ ก็ยังสูงอยู่นะครับก็ลูดมานะฮะ ต้องสัมผัสแบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้นิ้ว สัมผัสดูนะครับ ร้อยเก้าสิบครับร้อยแปดแปดครับ เอาละหางเสียงมาฮะ อยู่ที่ร้อยแปดเก้าครับ มวลรวม ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับนะไม่ไม่เกินมากนะครับเพราะ เจ้าตัวนี้มันจะขึ้นสีเขียวนะครับ นะ พอขึ้นสีเขียวปั๊บมันก็ยังอยู่ไม่สูงมากไม่ต่ำมากนะครับ ร้อยแปดเจ็ด ร้อยเก้าศูนย์ ร้อยแปดเก้าครับร้อยแปดแปดครับนี่ครับนะ หางเสียงมันจะมาแบบนี้นะครับ สามสายนะครับ นี่ครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าเป็นโน้ตถัดไปนะครับ ตัวลา นะครับตัวลาก็กดตรงนี้นะฮะกดไปแล้วก็ จะเป็น โน้ตนะครับขึ้น ช่องเสียงมันก็จะเป็นช่อง จากด้านล่างขึ้นบนก็จะเป็นช่องที่ เส้นที่สองนะครับเส้นที่สอง นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ผิดเพี้ยนกันนิดเดียวนะครับผิดเพี้ยนกันนิดเดียวเป็นเสียงลานะครับอันนี้ก็เป็นเสียงทีนะครับนะ กลุ่มสายที่สองด้านขวานะครับนับจากด้านล่างนะครับ ครับนะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับถ้า คลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อพี่เพื่อนน้องนะครับค่อยๆทำไปทีละสายครับเพราะว่า ขิมขิมนั้นมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดนะครับเกี่ยวกับ อากาศก็เป็นแล้วครับนะ ถ้า อากาศ เย็นเกิน นะครับก็จะทำให้โลหะนั้น แข็งตัวนะครับแล้วก็จะ เขาเรียกว่าเสียงมันจะสูงขึ้นนะครับถ้าอากาศร้อนนะครับมันก็จะทำให้ โลหะมวลโลหะนั้น มันอ่อนตัวยืดตัวนะครับก็จะทำให้ สายหย่อนลงนะครับ นะครับในทาง วิทยาศาสตร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ สวัสดีครับ